คืนนี้มีเกมพรีเมียร์ลีกที่ห้ามพลาดครับ ฟูแล่มเปิดบ้านรับมือกับ NottinghamForest เกมนี้ไม่ได้วัดกันแค่ สาม แต้ม แต่คือศึกชี้ความมั่นใจของ สอง ทีมที่ผลงานยังไม่ดีนัก อย่างไรก็ตามครับ เจ้าสัวน้อยฟอร์มในบ้านเริ่มเข้าที่ เกมรุกหลากหลาย ขณะที่เจ้าป่ายังมีแผลเกมเยือนที่ยังแก้ไม่ตก คำถามก็คือฟูแล่มจะใช้ความได้เปรียบในการเป็นเจ้าถิ่นกดดันจนคว้าชัยชนะได้หรือไม่ หรือฟอเรสต์จะพลิกสถานการณ์สร้างเซอร์ไพรส์วิเคราะห์ทุกจุดสำคัญก่อนเกมได้ที่นี่ ส่วนอีกสองคู่เด็ดแอตเลติกบิลเบาอัดเอสปันยอนและนาโปลีบี้โบโลญญา ส่วนเมื่อคืนชนะ สาม ตาย หนึ่ง ตัวเต็งติดสามดาวของเรา เอสตันวิลล่าชนะแมนยู สองหนึ่ง ให้ต่อไปปอปอเสมอครบครึ่ง กินเต็มเต็ม คู่แรกคู่เอกของเราครับเกมพรีเมียร์ลีกคืนวันจันทร์เตะกันเวลาตีสามฟูแล่มเจ้าสัวน้อยเจอกับเจ้าป่า NottinghamForest ฝั่งของเจ้าบ้านฟูแล่มฟูแล่มปัจจุบันอันดับที่ สิบห้า ครับ สิบหก นัดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ แปด ยิงได้ ยี่สิบสาม เสีย ยี่สิบหก เก็บได้ ยี่สิบ แต้ม ฟูแล่มเป็นทีมที่มักจะประคองตัวจบกลางตารางได้ในหลายฤดูกาลหลัง ฤดูกาลนี้ผ่านมาเกือบครึ่งทางครับ พวกเขาอยู่ต่ำกว่านั้นเล็กน้อย ฟูแล่มมีความสามารถในการตบทีมระดับพอๆกันในบ้าน หรือตบทีมที่เป็นทีมเล็กกว่าครับ แต่ก็เสียแต้มให้กับทีมใหญ่ประปราย ผลงานในลีก ห้า เกมหลังครับ ชนะ สาม แพ้ สอง ไม่สม่ำเสมอ แต่ก็ยังดีที่ชนะมากกว่าแพ้ แต่เกมล่าสุดจริงๆ เกมบอลถ้วยคาราบาวลีกครับ กลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ตกรอบครับ บุกแพ้นิวคาสเซิล สองหนึ่ง ก่อนเกมนี้ฟูแล่มมีแต้มมากกว่าโซนแดง เจ็ด แต้ม เรื่องภัยจากการตกชั้นดูยังไม่ใช่สิ่งคุกคาม เกมนี้จะได้กลับมาแก้ตัวในบ้านอีกครั้งครับ ฟูแล่มหวังจะคว้า สาม แต้ม เพื่อดันตัวเองไปอยู่กลางตาราง ที่ที่พวกเขาเคยอยู่อย่างมั่นคง ความพร้อมของทีมตามรายงาน มีผู้เล่นที่ไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันครับ ได้แก่อเล็กซ์ อิโวบี้ ซามูเอล ชุกเวเซ่ และคาวิน บาซี่ ส่วนที่บาดเจ็บลงไม่ได้มีโรดิโก มูนิส ไลอัน เซซิยง และก็ที่ต้องเช็คฟิตครับ ซาซา ลูคิช ผู้เล่นที่น่าจับตา ซันเดอร์เบิร์ก จากการที่ตัวหลักไปแอฟริกันเนชั่นคัพหลายคนครับ ซึ่งแน่นอนสิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อการจัดคนลงสนาม คาดว่าฟูแล่มในเกมนี้จะเน้นรับเหนียวแน่นไว้ก่อน ซึ่งซันเดอร์เบิร์กในฐานะกองกลางตัวรับของทีมครับ จะรับบทหนักเป็นด่านแรกในการทำลายเกมบุกของฟอเรสต์ แม้จะยังไม่จริงไม่จ่ายครับ ตามตำแหน่งกองกลางตัวรับ แต่ก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญของทั้งฟูแล่มและก็ทีมชาตินอร์เวย์ ฝั่งของทีมเยือนเจ้าป่า NottinghamForest ปัจจุบันอันดับที่ สิบเจ็ด สิบหก นัดชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ แปด ยิงได้ สิบเจ็ด เสีย ยี่สิบห้า เก็บได้ สิบแปด แต้ม เจ้าป่าจอมเซอร์ไพรส์จากฤดูกาลก่อนครับ ที่พวกเขาจบถึงอันดับที่ เจ็ด ได้ไปเล่นบอลยุโรปด้วย แต่ณตอนนี้พวกเขายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ออกสตาร์ทไม่ดี เป็นเอฟเฟกต์จากช่วงต้นฤดูกาลครับ ความวุ่นวายในเรื่องของผู้จัดการทีม จนสุดท้ายมาลงตัวที่ชอนไดหลังจากเปลี่ยนผู้จัดการทีมไป สอง คน แถมมีเกมกลางสัปดาห์เพิ่มขึ้นมาครับ เป็นเกมหนักเพิ่มขึ้นในเกมยูโรปาลีก ทำให้ฟอเรสต์ฟอร์มในตอนนี้ยังขึ้นขึ้นลงลงในลีก ห้า เกมหลัง ชนะมากกว่าแพ้ก็จริงครับ แต่ก็สลับฟันปลา ชนะแพ้ชนะแพ้ชนะ ยังไม่สม่ำเสมอนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้านับทุกรายการฟอเรสต์ชนะใน สอง เกมหลังสุดครับ โดยในถ้วยยูโรปาลีกพวกเขาชนะอูเทค หนึ่งสอง เกมล่าสุดเกมลีกครับ เปิดบ้านอัดสเปอร์ไป สามศูนย์ ทำให้ตอนนี้ในลีกมี ห้า แต้มเหนือโซนแดงแถมแข่งน้อยกว่า หนึ่ง เกม เกมนี้หวังคว้าชัยชนะ สาม เกมติด คว้า สาม แต้ม ขยายช่องว่างจากโซนแดงให้มากกว่าเดิมครับ และเป็นการสร้างความมั่นใจสร้างโมเมนตัมให้เพิ่มขึ้นด้วย ความพร้อมของทีมตามรายงานผู้เล่นที่ไปรับใช้ทีมชาติครับในศึกแอฟริกันมีโอลาไอนา อิบราฮิมซังกาเล่และวิลลี่โบลีส่วนที่บาดเจ็บลงไม่ได้มีคริสวูดและแองกัสกันที่ต้องใช้ฟิตมีไลอันเยสไทโวอโวนิยีแมตต์เซลส์และนิโคลัสโดมิเกสผู้เล่นที่น่าจับตาช่วงนี้ขาดใครก็ได้นะครับแต่อย่าขาดคนนี้คาลัมฮัสซันโอดอยที่เกมล่าสุดโชว์ฟอร์มสุดยอดครับยิงสองจ่ายหนึ่งในเกมที่ส่งสเปอร์ลงหลุมภาพรวมฤดูกาลนี้เล่นไป ยี่สิบเอ็ด เกมจากทุกรายการทำไป สาม ประตู หนึ่ง แอสซิสต์เป็นตัวรุกตัวความหวังของทีมการเจอกันของคู่นี้คู่นี้เจอกันฤดูกาลก่อนเกมแรกบ้านของฟอเรสต์ฟอเรสต์แพ้ฟูแล่มไป ศูนย์หนึ่ง เกมที่สองบ้านของฟูแล่มฟูแล่มก็ย้ำแค้นครับชนะไปอีก สองหนึ่ง เท่ากับว่าฤดูกาลก่อนในเกมลีกฟูแล่มชนะไปกลับเลยนะครับแต่การเจอกันครั้งล่าสุดจริงๆเป็นเกมพรีซีซั่นครับซึ่งฟูแล่มชนะฟอเรสต์ไป สามหนึ่ง ภาพรวมการเจอกัน สิบ ครั้งฟูแล่มชนะไป แปด ครั้งฟอเรสต์ชนะไป สอง ครั้งฟูแล่มดีกว่าชัดเจนสกอร์สูง หก ครั้งสกอร์ต่ำ สี่ ครั้งตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้เป็นฟูแล่มครับเจ้าบ้านต่อที่ราคาปปเสมอครบครึ่งจ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดแปดเก้า สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า จ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าหก จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับเกมนี้เฮียมองว่าเจ้าสัวเล่นในบ้านยังไว้ใจได้ครับฟูแล่มเนี่ยชนะ สี่ จาก แปด เกมเหย้าในลีกไอ้ที่แพ้ในบ้านเนี่ยก็แพ้เฉพาะทีมใน top five เท่านั้นครับอย่างอาร์เซนอลแมนซิตี้ทีมระดับกลางอย่างฟอเรสต์ครับที่แม้จะดีขึ้นแต่ดูแล้วยังไม่ดีพอที่จะบุกมาล้มฟูแล่มได้ถึงถิ่นเกมรุกยามเล่นในบ้านของฟูแล่มดุดันนะครับสองนัดเหย้าหลังสุดฟูแล่มยิงไปถึงห้าประตูแม้เกมรับจะหลวมแต่เกมรุกกล้าบุกกล้ายิงขึ้นส่วนฟอเรสต์เองครับเกมนอกบ้านยังไม่นิ่งแม้ฟอร์มภาพรวมจะดีขึ้นแต่เกมเยือนในลีกแพ้สามจากห้านัดหลังสุดเกมเยือนเกมล่าสุดบุกไปโดนเอเวอร์ตันกดไป สามศูนย์ ครับแพ้ไปการเล่นนอกบ้านของฟอเรสต์เฮียยังมีเครื่องหมายคำถามชอนไดส์เองแม้จะพาฟอเรสต์ดูดีขึ้นแต่ก็คนละสไตล์กับสมัยของนูโน่นะครับฟอเรสต์ยุคนี้เล่นหนักเล่นดุฟาวเยอะเกมรับอาศัยพละกำลังมากกว่าระบบครับสิ่งนี้ทำให้เสี่ยงต่อการโดนลูกเซตพีซของฟูแล่มและอยากให้จับตาตัวทีเด็ดของเจ้าบ้านครับแฮร์รี่วิลสันยิงมาแล้วสองเกมติดเอมิลสมิธโลก็เริ่มมั่นใจครับแนวรุกของฟูแล่มมีความหลากหลายสรุปนะครับฟูแล่มเล่นในบ้านยังแข็งเกมรุกกล้าบุกกล้ายิงฟอเรสต์เล่นนอกบ้านยังไม่นิ่งครับเจ้าสัวเกมนี้ไม่ถึงกับง่ายแต่น่าจะเบียดกินชนะได้คู่นี้ระหว่างฟูแล่มกับฟอเรสต์เฮียเลยชอบฟูแล่มครับให้ต่อไปปอปอเสมอครบครึ่งหรือคุณผู้ฟังคิดว่าเจ้าป่ามีดีพอที่จะบุกมายันฟูแล่มได้ก็ลองมาแชร์มุมมองคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับ คู่ที่สองครับคู่นี้ไปกันที่สเปนเกมลาลิก้าเตะกันเวลาตีสามแอตแลนติกบิลเบาเจอกับไอโนแก้วเอสปันยอนฝั่งของเจ้าบ้านครับบิลเบาบิลเบาเนี่ยปัจจุบันอันดับที่แปดครับสิบเจ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอสองแพ้แปดยิงได้สิบห้าเสียยี่สิบสองเก็บได้ยี่สิบสามแต้มบิลเบาครับที่ฤดูกาลก่อนจบถึงอันดับที่สี่แต่ณปัจจุบันจนถึงตอนนี้ครับถือว่าทำผลงานได้น่าผิดหวังในลีกอยู่กลางตารางอันดับที่แปดมียี่สิบสามแต้มห่างจากอันดับที่สี่พื้นที่แชมเปี้ยนลีกไปแล้วถึงสิบเอ็ดแต้มครับแต่ก็ยังห่างจากอันดับที่หกพื้นที่บอลยุโรปแค่สองแต้มส่วนในแชมเปี้ยนลีกก็ไม่ได้อยู่ในยี่สิบสี่อันดับแรกนะครับดูไปต่อยากผลงานห้าเกมหลังทุกรายการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองและสามเกมหลังทุกรายการคิดในเวลาเก้าสิบนาทีพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับเริ่มจากในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาเสมอกับปารีสแซงต์แชร์แมง ศูนย์ศูนย์ จากนั้นเกมลีกครับพวกเขาบุกไปแพ้เซลตาบิโก้ สอง ศูนย์ และเกมล่าสุดเกมฟุตบอลถ้วย เสมอกับโอเลเซ่ทีมต่ำดิวิชั่นกว่า ศูนย์ศูนย์ ก่อนที่จะมายิงประตูในช่วงต่อเวลาครับชนะไป ศูนย์หนึ่ง สามเกมหลังเนี่ยโชว์ฟอร์มไม่ค่อยน่าประทับใจครับ ส่วนในลีกก็แพ้สลับชนะ เกมนี้ได้กลับมาแก้ตัวในบ้าน หวังสามแต้มเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมา และดันตัวเองกลับไปอยู่ในพื้นที่บอลยุโรป ความพร้อมของทีมครับวันนี้ตามรายงานที่ลงไม่ได้แน่นอนผู้เล่นถูกแบนครับดานิเอลวิเวียนจากโทษใบเหลืองสะสม แล้วก็เยลาวอัลเวเลสจากโทษใบแดง ส่วนที่บาดเจ็บลงไม่ได้มีเบอร์นาร์ดปาตอส อเมริกลาปอต มาโลนซานาดี และอูไนเอกิลุส ที่ต้องเช็คฟิต มียูริเบอร์ชิเช่ และโรเบิร์ตนาวาโล ผู้เล่นที่น่าจับตา มิเกลฮัวเลกิซ่า ฮีโร่ของทีมเมื่อกลางสัปดาห์หลังจากยิงประตูในช่วงต่อเวลาครับ พาทีมชนะในถ้วยโคปาเดเร ตามตำแหน่งเป็นกองกลางตัวรับ แต่ก็ขึ้นมาเติมเกมได้ดี ฤดูกาลนี้เล่นไป ยี่สิบสี่ เกมจากทุกรายการ ทำไป สอง ประตู สอง แอสซิสต์ ฝั่งของทีมเยือนไอนกแก้วเอสปันยอน ปัจจุบันอันดับที่ ห้า สิบหก นัดชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ สี่ ยิงได้ ยี่สิบ เสีย สิบหก เก็บได้ สามสิบ แต้ม เอสปันยอนตรงข้ามกับบิลเบาครับ ที่ฤดูกาลก่อนจบอันดับที่ สิบสี่ ครับ ไม่ค่อยดี เหนือโซนตกชั้นแค่ สอง แต้ม แต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยมาดีเลยครับ อยู่สูงถึงอันดับที่ ห้า ฟอร์ม ห้า เกมหลังเนี่ยชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง โดยเกมที่แพ้นั้นคือเกมบอลถ้วยโคปาเดเรครับ ชิงตกรอบไปก่อนแล้ว โดยที่แพ้ทีมต่ำดิวิชั่นกว่าแอตเลติโกบาเลียเลส หนึ่งศูนย์ แต่หลังจากนั้นมาแก้ตัวได้ในเกมลีก สอง เกมติดครับ พวกเขาชนะลาโยบาจิกาโน่ หนึ่งศูนย์ และเกมล่าสุดบุกชนะเกตาเฟ่ ศูนย์หนึ่ง ตอนนี้อยู่อันดับที่ ห้า ในพื้นที่บอลยุโรป และห่างจากอันดับที่ สี่ พื้นที่แชมเปี้ยนลีก สี่ แต้มครับ ต้องการชัยชนะในเกมนี้เพื่อเป็นการรักษาโมเมนตัมชนะในเกมลีก ห้า เกมติดต่อกันครับ และรักษาความหวังในการแย่งตั๋วถ้วยหูโตยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ความพร้อมของทีมครับวันนี้จะขาดผู้เล่น สี่ คนได้แก่ ชาลส์ พิกเกล ฮาวิ ปูเอโด ลามอนเทเลต และโรเบโต เฟอร์นันเดส ผู้เล่นที่น่าจับตา เลียนโด คาเบรล่า เซนเตอร์แบ็กตัวเก่าครับ ตัวแกร่งของทีมที่เป็นฮีโร่ในเกมลีกเกมล่าสุด ซัด หนึ่ง ประตู แล้วก็เป็นประตูชัยในเกมที่บุกชนะเกตาเฟ่ เป็นตัวหลักของทีมครับ ฤดูกาลนี้เล่นไป สิบห้า เกม ทำไป สอง ประตู การเจอกันของคู่นี้เจอกันเมื่อฤดูกาลก่อนครับ เกมแรกบ้านของบิลเบา บิลเบาอัดไป สี่ศูนย์ เกมที่สองบ้านของเอสปันยอนเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ภาพรวมการเจอกัน สิบ ครั้ง บิลเบาชนะไป ห้า ครั้ง เอสปันยอนชนะครั้งเดียวครับ เสมอกัน สี่ ครั้ง เป็นบิลเบาคม สกอร์สูง สี่ ครั้ง สกอร์ต่ำ หก ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้ครับเป็นบิลเบาต่อที่ราคาครึ่งครบลูกจ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าสอง สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า จ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าห้า จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ เอสปันยอนทีมเยือนเนี่ยนะครับชนะจุมจิมจุมจิมกุ๊กกิ๊ก หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง เงียบๆ ไปไปมาๆเนี่ยโผล่พรวดมาอยู่อันดับที่ ห้า แล้ว มาแบบเงียบๆครับแต่โคตรแน่น พวกเขาชนะในลีกมา สี่ เกมติดแล้วนะครับ ไม่ใช่ทีมที่ยิงกระจาย แต่เกมรับเหนียวจริงครับ สี่ เกมหลังเสียแค่ประตูเดียว เก็บคลีนชีทไป สาม นัด เล่นแบบเน้นรัดกุมเป็นหลักครับ เกมนี้มาเยือนเชื่อว่าจะมาแบบเดิมครับ ไม่มีเปิดหน้าแรกแน่นอน เน้นชัวร์ไว้ก่อน ส่วนบิลเบาเองฤดูกาลนี้ยังไม่ดีนัก ในบ้านแกร่งก็จริงครับ ในบ้านเนี่ยแพ้ยาก แต่ในช่วงหลัง ห้า เกมติดที่ยิงไม่เกินเกมละ หนึ่ง ประตู เกมรุกฝืด มองแล้วการเจาะเอสปันยอนน่าจะเป็นเรื่องยาก ยิ่งการเจอกันของคู่นี้เจอกันทีไรยิงน้อยครับ สิบ ครั้งหลังสุดที่เจอกันมีถึง หก เกมครับ ที่เป็นเกมที่มีประตูต่ำกว่า สองจุดห้า ประตู เกมรับของทั้งสองฝ่ายมีถึง สิบสอง คลีนชีทรวมกันเลยนะครับ มองแล้วเกมนี้ลูกเดียวอาจจะตัดสินผลแพ้ชนะได้เลยนะครับ เฮียมองว่าเกมนี้สามารถออกได้ สาม หน้าเลยด้วยซ้ำ แต่เอสปันยอนช่วงนี้ความมั่นใจมาเต็มครับ เกมรับดีกว่าทุกช่วงที่ผ่านมา แพ้ยาก รองไปดีกว่านะครับ เสมอก็กินเต็มแล้ว เต็มที่แพ้ลูกเดียวเสียครึ่งครับ ยังเหลือทุนไว้แก้ตัว คู่นี้ระหว่างแอตเลติกบิลเบากับเอสปันยอน ชอบเอสปันยอนไอ้นกแก้วให้รองไปครึ่งควบลูก คู่ที่สามครับ คู่สุดท้าย ไปกันที่การชิงแชมป์ซุปเปอร์โคปาอิตาเลีย เป็นนัดชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ไปเตะกันที่ซาอุดิอาระเบีย เตะกันเวลาตีสอง การเจอกันระหว่างนาโปลีจะเจอกับโบโลญญา ฝั่งของนาโปลีครับ นาโปลีซึ่งปัจจุบันครับ นาโปลีอยู่อันดับที่สามในกัลโช่เซเรียอา สิบห้า นัดชนะ สิบ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยิงได้ ยี่สิบสอง เสีย สิบสาม เก็บได้ สามสิบเอ็ด แต้ม แชมป์ลีกกัลโช่เซเรียอาเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับ และอันดับที่สามจากตารางกัลโช่ปัจจุบัน นาโปลีพวกเขาผ่านเอซีมิลานในรอบก่อนนะครับ อัดไป สองศูนย์ ชัยชนะในเกมนี้ครับ หยุดความพ่ายแพ้ติดต่อกันไว้แค่ สอง เกมติด และเพิ่มความมั่นใจให้กับนาโปลีครับ ฟอร์ม ห้า เกมหลังของนาโปลีคิดเฉพาะในเวลา เก้าสิบ นาที ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ฟอร์มไม่เลวนะครับ คืนนี้หวังคว้าถ้วยแรกของฤดูกาลเอาฤกษ์เอาชัย และโบโลญญาจะเป็นผู้ให้คำตอบ ความพร้อมของทีมตามรายงาน วันนี้ขาดผู้เล่นได้แก่ผู้รักษาประตูเมเลตกองกลางเควินเดอบอย กิลมัว อังกุยซ่า และกองหน้าลูกากู ผู้เล่นที่น่าจับตา กองหลังฮวนเคซุส จัดการกับเกมรุกมิลานอยู่หมัดเลยนะครับในเกมก่อน เกมนี้ขอฟอร์มแกร่งๆอีกครั้ง สลับกองหลังตัวเก่าที่เป็นตัวหลักของทีมครับ ลงเล่นในฤดูกาลนี้ไปแล้ว สิบเจ็ด เกม ส่วนโบโลญญาครับ คู่ชิงของพวกเขา ปัจจุบันโบโลญญาอันดับที่หกในตารางกัลโช่เซเรียอา สิบห้า นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยิงได้ ยี่สิบสาม เสีย สิบสาม เก็บได้ ยี่สิบห้า แต้ม โบโลญญามาเข้าร่วมรายการนี้ในฐานะแชมป์บอลถ้วยโคปาอิตาเลียเมื่อฤดูกาลก่อนครับ ตอนนี้พวกเขาอันดับที่หกในตารางเซเรียอา โดยที่ในเกมก่อนเสมอกับอินเตอร์ในเวลา หนึ่งหนึ่ง ครับ ก่อนลากยาวไปจนถึงการยิงจุดโทษ ซึ่งโบโลญญาแม่นกว่า ชนะไป สามสอง ทำให้ฟอร์ม ห้า เกมหลังทุกรายการคิดในเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ถือว่าดีเลย จะลงสนามในนัดชิงตัดสินบอลถ้วยเจ้าแห่งอิตาลีด้วยความมั่นใจ ความพร้อมของทีมวันนี้ขาดผู้เล่นได้แก่ผู้รักษาประตูสโคลัฟสกี้ ขาดกองหลังครับ คาซาเล่ และวิติก แล้วก็ขาดกองกลางฟูเลอร์ ผู้เล่นที่น่าจับตา เลวิส โฟกุสัน มิดฟิลด์พลังม้าทีมชาติสกอตแลนด์ครับ เกมที่เจอกับอินเตอร์ เบียดสู้กับกองกลางของอินเตอร์มิลานได้อย่างน่าชื่นชม เป็นตัวหลักของทีมครับ เล่นไปแล้ว สิบเจ็ด เกมในฤดูกาลนี้ แม้ไม่มีส่วนร่วมกับการทำประตู แต่ก็เป็นผู้เล่นที่มีคะแนนความสามารถสูงครับ เป็นตัวปิดทองหลังพระให้กับโบโลญญา การเจอกันของคู่นี้ คู่นี้ฤดูกาลนี้เจอกันแล้วนะครับ เป็นการเจอกันที่บ้านของโบโลญญาในเกมลีก โดยโบโลญญาชนะไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ ภาพรวมการเจอกัน สิบ ครั้ง นาโปลีชนะไป ห้า โบโลญญาชนะไป สอง เสมอกัน สาม ครั้ง เป็นนาโปลีดีกว่า สกอร์สูงสกอร์ต่ำออกอย่างละ ห้า ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้ครับเป็นนาโปลีต่อที่ราคาเสมอครบครึ่งจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ ศึกชิงเจ้าแห่งอิตาลีเวอร์ชันอาหรับนะครับไปแข่งกันที่ซาอุมาเริ่มกันที่แชมป์ลีกก่อนนะครับอย่างนาโปลีนาโปลีเกมก่อนเนี่ยถูกมองเป็นรองแต่สามารถชนะเอซีมิลานมาได้แบบง่ายเกินคาดครับชนะ สองศูนย์ จุดนี้พวกเขาเหนื่อยน้อยกว่าโบโลญญาที่แข่งทีหลังวันพักน้อยกว่าแถมโบโลญญาเนี่ยต้องลากยาวครับเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก่อนที่จะชนะจุดโทษซึ่งจุดนี้ครับมองว่านาโปลีจะได้เปรียบจากความพร้อมที่มากกว่าเล็กน้อยแล้วจากเกมที่นาโปลีเจอเอซีมิลานครับจะเห็นได้ว่านาโปลีมีเกมรุกมีตัวจบสกอร์ที่หลากหลายเนเลสกำลังฟอร์มร้อนแรงครับส่วนฮอยลุนวิ่งกดดันแล้วก็จบสกอร์ได้ฝั่งของแชมป์บอลถ้วยอย่างโบโลญญาครับใจพวกเขาสู้ก็จริงครับแต่ว่าพวกเขาล้ากว่าอย่างที่บอกไปแล้วในเกมเจอกับอินเตอร์จริงๆเกมนั้นเป็นอินเตอร์ทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับโดยในเกมนั้นอินเตอร์มีจังหวะยิงเยอะกว่านะครับอินเตอร์มีจังหวะยิงสิบสี่ครั้งโบโลญญามีจังหวะยิงแปดครั้งวันนี้โบโลญญาต้องมาเจอกับนาโปลีที่กำลังมั่นใจถ้าเอาเกมรุกเทียบกับเกมรุกวัดกันนะครับเฮียชอบฝั่งของนาโปลีมากกว่าทีนี้มาดูเรื่องของเกมรับบ้างนะครับเกมรับของทั้งสองทีมเนี่ยดีพอๆกันแต่เฮียมองว่านาโปลีดีกว่านิดๆทั้งสองทีมเสียเฉลี่ยแค่ ศูนย์จุดเก้า ประตูต่อนัดนะครับแต่ความต่างก็คือนาโปลีมีคลีนชีทหกจากสิบสองเกมหลังสุดเสียเกินหนึ่งลูกแค่สองนัดครับแถมเกมก่อนที่เจอกับเอซีมิลานชนะ สองศูนย์ เก็บคลีนชีทได้ขณะที่โบโลญญาเสมอในเวลากับอินเตอร์ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมรับนาโปลีดูดีกว่าในเกมนัดชิงแพ้ชนะกันตรงที่รายละเอียดนะครับซึ่งจุดนี้เฮียมองว่านาโปลีดีกว่านิดๆครับตามราคาที่เปิดมานะครับตลาดมองไม่ต่างจากเราสรุปเลยนะครับนาโปลีผ่านเกมหนักมาได้อย่างมั่นใจส่วนโบโลญญาใจสู้แต่ความสดเป็นรองนิดหน่อยครับเกมรุกเกมรับนาโปลีในรายละเอียดเนี่ยดีกว่าเชื่อว่านาโปลีจะครองเจ้าแห่งอิตาลีเวอร์ชันอาหรับได้คู่นี้ระหว่างนาโปลีกับโบโลญญาชอบนาโปลีให้ต่อไปปอปอเสมอครบครึ่ง สรุปในค่ำคืนนี้กับมาวินบอลอินไซด์บอลชอบเฮียให้ตามนี้ครับคู่แรกฟูแล่มกับฟอเรสต์ชอบฟูแล่มให้ต่อไปปอปอเสมอครบครึ่ง แอตเลติกบิลเบากับเอสปันยอนชอบเอสปันยอนให้รองครึ่งครบลูกและคู่สุดท้ายนาโปลีกับโบโลญญาชอบนาโปลีให้ต่อไปราคาปอปอเสมอครบครึ่งหนึ่งตัวเต็งสามตัวชอบชอบสุดในคืนวันนี้ครับชอบฟูแล่มให้ต่อไปปอปอเสมอครบครึ่งส่วนสเต็ปสามในเมื่อวันนี้มีสามทีมก็จัดไปเลยครับต่อฟูแล่มรองเอสปันยอนต่อนาโปลี ทั้งหมดก็เป็นการวิเคราะห์และก็มุมมองของเกมในคืนนี้แล้วอีกครั้งครับถ้าฟังและชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเพิ่มการมองเห็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยอยากให้วิเคราะห์คู่ไหนเพิ่มเติมพิมพ์ถามมาเลยครับเดี๋ยวเฮียเข้าไปตอบให้มาวินบอลอินไซด์ขอให้ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกแล้วก็โชคดีตื่นมารับทรัพย์เฮงๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ